สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีค่ะ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งหนึงนะครับผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction ฝั่ง T-POP กับเจ็ดสาว Girl Group
อ่าฮะ
ครับ
นะครับวง 4EVE นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ทำ Reaction เพลง Booty Bomb ไปแล้ว
บูตี้บอม
ครับ
แล้วจากนั้นก็จะมีการปล่อยเพลงอื่นมาอีก รวมถึงเพลงที่ปล่อย MV ในวันนี้ด้วย
ครับ
อือฮึ
ก็คือเพลง Trick or Treat
Trick or Treat
อ่า
เพื่อให้เข้ากับเทศกาลฮาโลวีน
Halloween
ครับผม
ที่กำลังจะใกล้ถึงแค่ไม่กี่วันนี้เอง
อ่าฮะ
ครับผม
นี่นะครับผมซึ่งลองไปแอบฟังมาแล้วก็โอ้โหเพลงไม่ได้แอบฟังแล้วก็คือฟังมาแล้วแหละ
อืม
มันถ้าไม่ฟังก็แปลกๆอยู่เนาะเพราะว่าเพลงเพราะมากเพลงแบบน่ารักน่ารักดี
ใช่เพลงน่ารัก
น่ารัก
มากๆเลยแล้ววันนี้ก็ปล่อย MV มาแล้วนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูด้วยผมกับ reaction ของ MV เพลงนี้นะครับ
โอ
โอ้ยหุ
โอ้โห
้
ยโจลินสีผม
สีสันสีสัน
โอ้โห colorful มากๆ
โหชอบ production จัง
โอ้โห
Treat
ว้าว
ไพ่ยิปซีเหรอ
หุยสวยอ่ะ
มีการดูไพ่
โอ้ยตาออม
<laughs> มากะลอง
มันก็ลอง น้องพัน ชอบชุดจังชุดน่ารักมากเลย
อืม costume สวย
อ๋ออายกับไมค์
โห
โอ้
ไม้สวยมาก
เออลุคนี้สวยมากเลย
Trick or Treat
มันคือไพ่อะไรวะอยากรู้นะ
ทำนาย เหมือนไพ่ยิปซีทำนายปะไม่รู้นะ
เออก็แบบเปรียบเปรียบทำแบบเปรียบเสมือนไพ่
อ๋อมีสิทธิ์มีสิทธิ์
แบบ
ยิปซี
ใช่ใช่
เป็นพยากรณ์อะไรอย่างเงี้ย
เออ หุยฮันน่า
อืม เออน่ารัก
น่ารัก
บิง
เฮ้ยมีบิงด้วย
ว้า เฮ้ยน่ารัก
ไม่ได้หรอก
ลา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 
เอาละ ต้องเต้นแล้วไหม
อืมท่าน่ารักอ่ะ
โอ้
<laughs> ท่าแอบเยอะอยู่นะ
เออมันเคย
<laughs> ใช่
ถ้าเยอะเหมือนเคย
ไม่เคยมีท่าน้อยจ้ะ
อืม ดีแล้วมันเป็นจุดที่ทำให้น่าสนใจเออ่
เออใช โจลินเท่มากเลยอ่ะเขิน
ไม่ได้หรอก
<laughs> อ่าน่ารัก โอ้
ทั้งสีผมทั้งใส่ใหม่ก็คือชมพูหมดเลย
สวยว้าย
<laughs>
ส่งฝ้าย
<laughs> ชอบไฟทำหน้า น่ารักครับ โหไม้สวยจริงว่ะสวยมากเลยอ่ะเพลงเนี้ย
จะแกล้งกันเหรอ
รักจริงไม่ได้หลอก
ลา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 
<laughs> ให้เธอ โอ้ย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  <laughs> มีความแบบว่านี่นะ
<laughs> ชอบชุดมาก
ชุดอะไรชุดพันน่ะเหรอ
แต่ชุดทุกคนเลยอ่ะชอบสี
ทุกคนเลยใช่ไหม มัน colorful เนาะเออ
ชอบโทนสีอืม
เข้ากับความเป็นแบบ trick or treat นะ
ใช่
ฮาโลวีนอะไรอย่างงี้
เหมือนแบบลูกอมอ่ะสีเหมือน
อืม
อืมใช่
ลูกอมอ่ะ ลูกอมลูกกวาดอ่ะ
โอ้
อ่าแล็บ
โอ้ย
โอ้ยชุดนี้สว
อันนี้ชุดนึงเหรอสวย
ย <laughs> โอ้
โอ้ยโจลินคนแมน
เท่
ช่วย
อุ้ยตา
วู
อ๋
้
ย
ออ๋ออีนี่อีมิอีนี่มินิมานิโม
อีนี่มีเนี่ยมาอโม
คาถา
ชุดเยอะมากเลยอะแน่ที่เห็นนะ
ลาลา อู้สวย
ดูเพลินมากเลยตอนนี้
อุ้ยเพิ่งเห็นชุดพันน่ารัก
เออเออน่ารักน่ารักน่ารัก
โอ้โหตาออม
เฮ้ยผมใน
ชอบผมแฮนนา
ที่ก็
ทิกเก็ต
โอ้
ชีสมั่ว
โอ้
อืม
น่า
ย
น่า
รัก
มันดูเพลินมากเลยอ่ะดูแบบไม่อยากให้จบเลยอ่ะจริงๆแล้วก็แบบสิ่งที่ต้องพูดเลยเรื่องของ
รักมากเออ อืม
production ของการถ่ายทำคือแบบว่าตั้งใจเนาะแล้วก็ลงทุน
ใช่
สวย
แบบว่าสวยอะมีมันดูแล้วมันเพลินตาอะไร
อืม
งานละเอียด
อย่างเงี้ย เออด้วยความที่ชื่อเพลงก็บอกว่า
ใช่
Trick or Treat เกี่ยว
อืม
ครับ
กับฮาโลวีนเกี่ยวกับลูกอมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อือหือ
อือหือ
เพราะฉะนั้นสีสันของ MV มันก็จะดูค่อนข้างที่จะแบบ
ใช่
colorful
colorful ใช่
อืม
แต่ว่าในความ colorful มันยังมีความแบบฮาโลวีนอ่ะมันยังมี
อ่ะฮะ
อ่าใช่ใช่
ความแบบ
อ่ะฮะ
เขาเรียกนะเป็นสีดำกับสีแดงมันยังมี
อ่า
อืม
ความแบบ
ดำแดง
นิดๆอยู่นะมีความแบบอะไรนะน่ากลัวแบบคล้ายๆเออไม่ใช่น่ากลัวแบบน่ากลัวแบบหนังผีนะ
น่ากลัวเอออะไรอย่างงี้ เออ
อืม
น่ากลัวแบบเหมือนเทศกาลฮาโลวีนอะไรอย่าง
อ่ะฮะ
ใช่
เงี้ยเออดีแบบดีมากๆนะครับแล้วก็ชุดเยอะเยอะ
สวยแล้วก็แบบ
ชุดสวย
จริง
ว่าแต่ละ costume คือรู้สึกว่าแบบเข้ากับหลายๆคนหลายๆ
อือ
ใช่
ลุค
หือ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ตาม character ใช่ไหม
เลือกมาได้ดีเลือกมาได้ดี
เออ
มากๆแล้วก็แบบตั้งใจเห็น detail ชุดแต่ละชุดแล้วแบบตั้งใจทำมากๆอ่ะ
ครับ
ดีจริงๆแล้วก็เรื่องทรงผมด้วย
อืม
น่ารักทรงผมน่ารักมาก
ผมก็น่ารักไปหมดเลย ชอบชอบมาก
รายละเอียด detail แบบว่า character แต่ละคนแล้วก็แบบว่า
ๆอืม
prop อะไรเงี้ยข้างในนั้นคือแบบว่า
เออ
สวย
สวย
เป็นอีก MV หนึ่งที่สวยมากๆเลย
โอ้นานๆทีจะได้เห็นแบบว่า
อืม
MV แบบนี้นะ
เนาะ
จริงๆนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเหมือนกับ MV ก่อนๆของ
อืม
4EVE
อืม
พอด้วยความที่ตัวเพลงก่อนๆนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบแนวสไตล์แบบ
ใช่ ครับเป็นแบบเต้นเยอะ
มันๆ
เต้นหนัก
เออเต้นเยอะ
สนุกๆอ่ะ
ใช่
มันๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็เต้นเยอะเหมือนกัน
มีความเซ็กซี่ด้วยแต่ว่าเพลงนี้มันมีความแบบ
เออ
สไตล์น่ารัก
น่ารักน่ารักเนาะแล้วก็แต่ว่าท่าเต้นนี่ก็คือแบบ
อืม ก็เหมือนเดิมท่าเยอะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ท่าเยอะ
เป็น TikTok Challenge เออ
<laughs> อ่าเดี๋ยว
แม้ว่าจะไม่ได้แบบดูเผยๆอาจจะดูเหมือนไม่บู๊
ใช่
อ่ะฮะ
แต่ท่านั้นเยอะดูผ่านตาแล้วก็รู้สึกว่าก็มีหลาย
อืม
แอนอยู่
ใช่
อืม
ถ้าเยอะแต่ว่าเต้นง่าย
ก็คือ N หนึ่ง N สอง N สาม N สี่
อ่า
เยอะจริงๆ แต่ว่าเต้นตามได้นะ
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
คิดว่าใน TikTok นี่น่าจะมี
เต้นง่าย
challenge นี้เกิดขึ้น
อ่าฮะ
ใช่
แน่นอนเลยนะครับ แล้วก็อยากดู performance เนาะต้องมารอดูรายการ
อืม
T-POP Stage
ครับ
เห็นบอกเหมือนจะขึ้นปะ
ขึ้นขึ้น
ขึ้น
เออใช่ไหมเออ
ขึ้นขึ้น
ก็ถ้าขึ้นก็เป็นพรุ่งนี้วัน
ใช่
ใช่
เสาร์ใช่ไหมอ๋อ ก็เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึงว่า performance จะเป็นยังไง เพราะว่าใน MV ก็คือจะเห็นท่าเต้นแบบ
ครับ ท่อนฮุกอะไรอย่างงี้อ่า
อย่างนิดอย่างละน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเชื่อมั่นว่าเพิ่มโดยรวมก็น่าจะ
สวย
สวยแล้วก็น่าจะบู๊เหมือนเดิม
ใช่
<laughs> นะครับ
ครับ
โอเค นี่ก็จบแล้วผมสำหรับ Reaction เพลง Teeth or Teeth นะครับผมจาก 7 สาววง 4EVE นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ฝาก #IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา 3 คนก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ไปเจอกันอีกทีหนึ่งกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ